การลงรหัสกุญแจสำรอง เสียบกุญแจ master key ที่ลงรหัสเรียบร้อยแล้ว เข้ากับสวิตช์กุญแจ เหยียบและปล่อยคันเร่ง สี่ ครั้ง เหยียบและปล่อยเบรก ห้า ครั้ง และดึงกุญแจออก จากนั้นเสียบลูกกุญแจที่ต้องการบันทึกเข้ากับสวิตช์กุญแจ แล้วเหยียบและปล่อยคันเร่งหนึ่งครั้ง และตรวจสอบดูว่าไฟเตือนสัญญาณการขโมยกระพริบ กุญแจสำรองจะถูกบันทึกลงรหัสเรียบร้อยแล้วหลังจาก หกสิบ วินาที ตรวจสอบดูว่าไฟเตือนสัญญาณการขโมยดับ ตรวจสอบดูว่าต้องการลงรหัสลูกกุญแจดอกอื่นอีกหรือไม่ ถ้าต้องการให้ย้อนกลับไปในขั้นตอนที่ สาม คือเสียบกุญแจที่ต้องการเข้ากับสวิตช์กุญแจ ถ้าไม่ต้องการโหมดการลงรหัสเสร็จสมบูรณ์ เมื่อดึงลูกกุญแจออก ไฟเตือนดับไปเป็นเวลา สิบ วินาที ให้เหยียบและปล่อยเบรก หนึ่ง ครั้งหรือมากกว่าภายใน สิบ วินาที